สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนไปปีนเขานะคะ ไปชม park ของสุนัขนะคะ เป็นสนาม วิ่งเล่นของสุนัขนะคะสำหรับคนย่านนี้นะคะ เราก็หยุดไปถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนตามประสา เดินเล่นค่ะ เราก็จะเดินไปพักไปถ่ายรูปไปเรื่อยนะคะ ทุกคน ตรงไหน ภาพสวยๆ แล้วก็จะถ่ายมาฝากทุกคนนะคะ สวยมากเลยอ่ะ วันนี้เรา
ก็จะเป็นแบบแต่ละสีแต่ละสี
ปีนเขา
ก็เหมือนเดินเดินขึ้นขึ้นขึ้นเขาย่อมย่อมๆนะพี่นง
<laughs> เรากำลังจะเดินขึ้นเขา ยังไม่ถึงครึ่งเลย มันเหนื่อยแล้ว
ฉันรู้ เดี๋ยวเราพักเอาพี่นง
<laughs> รอคนแก่มาเที่ยว รอคนแก่มาปีนเขา
เดี๋ยวเราค่อยพักเอาเดินเดินไปเดินไป เดินตัวเบาๆหรอก ขนาดไม่ได้แบกอะไรนะนะพี่นง แบกแค่ก้นตัวเองมาน่ะ เร็วๆมีแต่เราสองคน
เราก็จะเก็บวิวที่เราผ่านไปมาให้ชมด้วยนะคะ ใช้เวลาเดินทางไปกลับก็ประมาณ สี่ กิโลค่ะ
เนี่ยตอนเจอผักนี้สมัยก่อนมานอร์เวย์แรกๆบอกอุ้ยเหมือนผักชีจะกินได้ไหม ผัวบอกกินสิกินได้ครั้งเดียวอะสิหาแต่จะกิน เลยบอกว่าเออมันเหมือนจะกิน
เฮ้ยนะ โอ้ย เฟิร์นก็สวย ดูสิ ขึ้นมาตั้งไกลเลยดูสิ อู้ my god มีหน้ากูเหนื่อย <laughs> ชุ่มฉ่ำดีจังเลยป่า ป่าข้างเดียว <laughs> เด็กมันหลอกมาเดิน
ถ่ายจริงๆนะพี่นง
ถึงแล้ว
อ้อมทางนี้หรืออ้อมทางนู้น อ้อมทางไหนอะ
อ้อมทางนี้
ทางนี้อ้อมเอาสิ
<laughs> อ้อมทางนี้
จะดูสายตาอ้อมทางนี้
ใจ โอ้ยเหนื่อย กว่าจะได้วิวสวยๆ
หรือถอดแจ็คเก็ตแน่
Oh my god อ่าฮะ ลิ้นห้อย ดูท้องฟ้าสวยงาม มันคุ้มค่า มันน่าจะคุ้มค่า กับการรอคอยนะคะทุกคน หายใจ
ให้แฟนพี่มาก็วกรถตรงนี้ก็ลงไปเลย
ใกล้จะเห็นแล้วก็จะเห็นวิวแล้ว ก็จะเห็นวิวออสโลแล้วนะคะทุกคน
นู่นถึงเรา
โอ้โหบรรยากาศ
นู่น
นี่ยังมาไม่ถึงเท่าไหร่นะคะเนี่ย บรรยากาศสวยงามมากเลย สมกับการรอคอยไหมคะ สมกับการปีนเขาไหม Oh my god ฉันเหนื่อย <laughs> จริงจังแค่ไหน กว่าจะได้วิวสวยๆนะคะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับป้านงเลยนะคะ เป็นเรื่องยากมากป้านงต้องหอบแฮกแฮกแฮกเลยนะคะ
เราก็ปีนหินขึ้นไปถ่ายด้วยนะคะ
กว่าจะได้ภาพมา ได้ภาพสวยงาม
ภาพสวยงามมีเบื้องหลังเสมอค่ะพี่
<laughs> ฝั่งนู้นเราก็จะเห็นเป็นออสโลนะคะทุกคน ออสโล วันนี้เรามาแย่งหมาวิ่งนะคะ <laughs> ที่นี่เป็นที่ของ ให้สุนัขวิ่งค่ะ ให้สุนัขวิ่ง ออกกำลังกาย แต่เป็นวิวที่สวยค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้ชมนะคะทุกคน นี่นะคะ คือเป็นที่ ให้สุนัขวิ่งนะคะ เอาสุนัขมาปล่อย แล้วก็ต้องปล่อยเชือกเขาด้วยนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้เขารีแลกซ์นะคะ ไปที่สุนัขวิ่ง ย้อนแสงไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายมุมนู้น เดี๋ยวไปถ่ายมุมนู้นนะคะ ก็จะมีประตูกั้นไว้สองชั้นเลยนะคะ แล้วก็ต้องปล่อยเชือกเขาด้วย เจ้าของก็จะนั่ง นั่งเฝ้านะคะ นั่งเฝ้านี่คือ Welcome นะคะ นู่นเลย สนามเขา เห็นวิวสวยกว่าบ้านคนอีก <laughs> คน คนต้องอิจฉาหมา <laughs> ใช่ไหมเหมย คนต้องอิจฉาหมา เพราะหมาได้วิวสวยกว่า มีบ้านสวยกว่า <laughs>
อ้อมเลย ทางเข้าห้องตรงไหนก็ต้องเดินอ้อม แต่เขาก็จอดให้หมานะถ้าเห็นหมาดำๆเขาจอด
อืม <laughs>
หมาดำๆมันไม่ค่อยจอด แต่เขาจะอ้อม
เดินลงเขาแล้วไปแล้วนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะจ๊ะทุกคน
ตาสัตว์เลี้ยว
<laughs> นี่น้องเหมยนะคะ น้องเหมย ใครไปผ่านไปพะเยาอย่าลืมไปอุดหนุนบ้านน้องเหมยนะคะ
คาเฟ่นะคะ
คาเฟ่อะไรนะน้องเหมยชื่ออะไรนะ
นานาทองค่ะ
นานาทองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปรีวิวให้นะคะ ดูสิคะดอกไม้ก็ ก็มีบ้างสวยบ้าง โอ้ยตอนลงก็สบาย <laughs> ตอนขึ้นหอบแล้วหอบอีก
ไว้
หน้าก็ไม่ยิ้มเลย <laughs> โอเคนะคะทุกคน จบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปมาเองเพื่อนพาไปฉลองอะไรนะ แฟนเขา
ให้ชัน
ไปดูโชว์โชว์
ชันมาก
โชว์มาโฮส ไปหมดเลยไปพาไปไหนแล้ว
เอาก็ต้องไปสิ นู่นเลย โอ้โห ดูสิ เขานะเนี่ย เขาไม่ใช่เรา <laughs> เออ